รถกู้ชีพของโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา นำผู้ป่วยถูกงูพิษกัดเข้ามารักษาพยาบาลอย่างเร่งด่วน มีให้เห็นบ่อยครั้งในพื้นที่เขตป่าเขาแนวชายแดนที่ห่างไกลเช่นนี้ หลังจากที่แพทย์ได้ตรวจและปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ทางโรงพยาบาลก็จะไปรับพ่อหมอเอียะ หมอสมุนไพรแก้พิษงู ให้เข้ามาช่วยตรวจดูลักษณะบาดแผลที่ถูกงูกัด พร้อมกับฝนยาสมุนไพรให้ผู้ป่วยได้ดื่มและทาที่แผล จนอาการดีขึ้น
มันจะไม่เน่าไม่เปื่อยไม่อะไรอย่างนี้นะครับ
พ่อหมอเอียะสายกระสุน หมอพื้นบ้านชาวตำบลบักใด วัย เจ็ดสิบสอง ปี เป็นที่คุ้นเคยและเคารพนับถือของชาวบ้านทั้งอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นี้เป็นอย่างดี ด้วยความที่พ่อได้มุ่งมั่นเรียนรู้วิชาหมอสมุนไพร มารักษาผู้คนที่ป่วยไข้ หรือเป็นโรคผิดสำแดงต่างๆ โดยเฉพาะวิชาหมอแก้พิษงู และสัตว์มีพิษทุกชนิด ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของชาวบ้านในชนบทแห่งนี้มายาวนาน
น้องสาวผมถูกงูกัดแล้วเสียชีวิตไปคนหนึ่งครับผม รู้สึกว่าเสียใจมาก เอ๊ะทำยังไงเนาะ จะได้ยาดีๆมาช่วยชีวิตคนมั่งว่างี้ ผมก็เดินศึกษาไปเรื่อยๆ หาเรียนวิชาแบบงูกัดนะ รักษาพิษงูอ่ะ คนที่บ้านเก่าแล้วเขาบอกว่า โอ้ยกับลุงแกนั่นแหละ เป็นหมองูดีที่สุดเลยแหละเขาว่างั้น
ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี พ่อเอียะได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาจากลุง รักษาผู้ป่วยที่ถูกสัตว์พิษกัด โดยใช้สมุนไพรโลดทนงแดง ฝนกับหมากแห้ง มีน้ำธรรมดา หรือน้ำมะนาวเป็นกระสาย ซึ่งมีทั้งให้ผู้ป่วยดื่ม หรือทาบริเวณแผล ตามแต่ว่าจะเป็นสัตว์พิษชนิดไหน
ถ้างูเห่ากัดเนี่ยเขี้ยวเขี้ยวตรงที่ไปเขี้ยวมันปักลงไปน่ะ มันจะดำปึ๊ดเลย งูกระปะไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม งูกระบะกัดเนี่ยคือมันจะคอยเย็นเย็นไปเรื่อยๆ แล้วก็พ่นยาไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวจับดูถ้าถ้ามันมันมาถึงตัวเราเนี่ย มันจะช็อกแล้วอย่างนี้นะ พอฝนให้กินเสร็จแล้วก็ฝนทาให้สักพักหนึ่งก็อาเจียนออกมามันก็หายพอดีเลยอย่างนี้
สูตรยาสมุนไพรโลดทนงแดงของพ่อเอียะได้ถูกนำมาศึกษาวิจัย ทดลองใช้ในโรงพยาบาล และเป็นที่ยอมรับถึงสรรพคุณที่สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยงูพิษกัด และลดการสูญเสียอวัยวะสำคัญอย่างได้ผล มีการพัฒนารูปแบบให้ง่ายต่อการนำไปใช้ โดยผลิตเป็นผงยา กระจายไปใช้รักษาผู้ป่วยในสถานพยาบาลต่างๆ ภายในจังหวัดสุรินทร์ และขยายวงกว้างไปสู่ภูมิภาคอื่นๆ จนมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ
ตอนนั้นได้มีการศึกษาก็เก็บข้อมูลประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เคสนะคะ ในกลุ่มที่ใช้สมุนไพรตั้งแต่แรกรับเนี่ยโอกาสที่จะต้อง turn ไปรับเซรุ่มเนี่ยมีน้อยกว่าสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้รับสมุนไพรตั้งแต่แรก การที่ไม่ turn ไปสู่การเกิดเนื้อตาย หรือว่าที่เขาเรียกว่า compartment syndrome เนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นผลชัดมากว่ามีความต่าง
ที่เราได้ให้พ่อเอียะได้มาร่วมดูแลคนไข้ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่โรงพยาบาลแค่ประมาณสองวันเองค่ะแผลยุบลงไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นก็จะได้กลับบ้านละไม่ต้องเดินทางต่อไปไกลจนถึงจังหวัดหรือว่าต้องไปรับการรักษาเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือว่าผลลัพธ์ตรงนี้ค่อนข้างดี
จากการที่มีตำรับนี้เข้ามาเนี่ยทำให้บุคลากรทางแพทย์อุ่นใจขึ้นว่าอย่างน้อยคนไข้ที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็จะได้รับความปลอดภัยในระดับหนึ่งคนไข้จะรู้สึกดีขึ้นกว่าตอนที่ก่อนได้รับยาครับ
ทุกวันนี้พ่อเอียะจะใช้เวลาส่วนใหญ่ให้กับการเป็นวิทยากร ถ่ายทอดความรู้เรื่องสมุนไพรพื้นบ้านแก่หน่วยงานและสถาบันการศึกษาต่างๆ เป็นครูภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่าของชุมชน โดยตั้งใจว่าจะสืบทอดวิชาการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ของพ่อนี้ไว้ให้เป็นมรดกแก่คนรุ่นหลังต่อไป
พ่อเอี้ยถือว่าเป็นบุคคลที่มีความเสียสละมีคุณธรรม แล้วก็ไม่หวงวิชาในการที่จะเผยแพร่ความรู้เรื่องของสมุนไพรโรจน์ทนงแดง ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ควรได้รับยกย่องเชิดชู ในระดับประเทศระดับชาติต่อไปค่ะ
ผมก็ได้ภูมิใจว่าเออกูเป็นหมอดีกูก็ได้ช่วยคนก็เกิดชาติหน้ามันอาจจะมีบุญ เงินทองไม่ได้ไม่ว่าขอให้ได้ช่วยเขาอย่างนี้นะสงสารเขาเขาจะไม่ให้เขาตายฟรีอย่างนี้นะครับผม
ด้วยความศรัทธาและเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาแพทย์พื้นบ้านไทย พ่อหมอเอียะสายกระสุน จึงได้รับการยกย่องเป็นหมอไทยดีเด่นแห่งชาติประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นหมอยานักสู้ ผู้ไม่ยอมสยบต่อพิษร้ายแห่งเทือกเขาพนมดงรัก